อ้าว ขนมทาน นี่นี่ฮ่าฮ่า กินเร็วๆจีหรอ เลียเลียกินแต่ขนม เฮ้ยฉลาดอีกดิ เร็วๆ อ่ะกินเร็ว กินขนมนี่ เร็วๆ เป๊ปซี่กินหมดละ
กินที่ล่ะ
กินกินกินเร็ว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 
กินแตงก่อน
กินแตง นี่ใครจะกินแตง
เห็นไหมเป๊ปซี่กิน
นี่
มันกินแตงอยู
นี่กินแตงก่อน่กินแตงก่อน
ก่อน
ไม่เอากินแตงให้หมดเลย นี่กินแตง ไม่ต้องเลย
นั่นไอ้เป๊ปซี่มันหยุดเลยปะ
กินแตงให้หมด ไม่อ่ะไม่อ่ะนั่งลงเลยกินแตงให้หมด
หยุดเลยปะเนี่ย
ไม่ต้องเลยมึง
มากินแตงเป๊ปซี่
อุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ
ขอก่อนนั่งนั่งขอหวัดดี ขออ้าว
เอออยากกินอยาก
ขอที่ละขอ
ทำไงทำไงทำไง
สวยๆ
สวยอีกครั้งอีกครั้ง
อืม โซดาอะทำที่โซดา
โอ้ยโอ้
เอา
ย
เอาสูงสูงไม่เอาไม่เอาไม่ให้
ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น นั่งลงอ่ะ
สวยๆให้
สวัสดีก่อนสวยๆเออทางนี้ด้วย
ยกสวยๆยกสูงสูง
อึบอึบอึบ
คือเป็นแกล้งมันเนาะ
โมโหโมโห จิ๊ก โมโห
เดี๋ยวจะกระโดดใส่เลย
จิ้ว
นั่นเอ่อยกยกโซดายกสวยๆ
นั่งลงนั่งลงดีๆ ไม่เอาต้องนั่ง นั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งสวยๆนั่งสวยๆไม่เอา ต้องนั่งก่อน นั่งลง วันนี้สวยวันนี้สวยเลย เป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่
อ่ะเป๊ปซี่ลุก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 เร็วๆ
<laughs> ปึ๊บปึ๊บ ควายทันควายทันปึ๊บปึ๊บ
งับเลยเป๊ปซี่งับเลยดู กระโดดเออ
เอ้ยเย่ เอ้ยเอามาที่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 
กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดงับเลย ที่มันเป็นแกงมันเนาะ กว่าจะกินได้
เออ เอาไป เอาไปไปเลยข้างนอกเลยไปไป มันจะกินได้เนอะ ไปไปข้างนอกไป มัน